ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ขอเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการนางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกแปด ในวันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมพระไกลสิงหนาถชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยประกอบพิธีได้แก่ พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลาเพื่อถวายราชสักการะ ณ โดมที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหาร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผ่านระบบ Zoom Workplace ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ และได้มอบหมายให้นายวิไลคำป้อง ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมโครงการผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยนายอนันต์นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ในฐานะกรรมการประจำมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน มอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาว ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และได้เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ สิบสองทับสองห้าหกแปด โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน และบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นำโดยนางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมภูคี สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ในเวลาต่อมาได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลโนนทอง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีการแข่งขันกีฬาฟุตซอลนอนลานครับ ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬาตลาดประชารัฐคนพรมต้องชม ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลกุดเลาะ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยมีกิจกรรมปรับภูมิทัศน์ กำจัดวัชพืช ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สระน้ำสาธารณประโยชน์ หมู่ที่ ห้า บ้านโนนมะข่าง ตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ณ วัดบริบูรณ์ บ้านยาง ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลโนนทอง จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนการป้องกันการทุจริต และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกแปด โดยได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรม ตรวจเยี่ยมจากนายวิไลคำป้อง ครูคศหนึ่ง ณ สกรระดับตำบลโนนทอง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมรับชมการถ่ายทอดสด พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านช่องทาง Facebook Live อี ที วี Channel และการชี้แจงกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ ผ่านระบบ Zoom Workplace เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูได้เข้าประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม ชาวเกษตรสมบูรณ์รวมใจน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช โดยนายเสกสรรสวัสดิ์ศรี อาณาอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นประธานในการประชุม หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนจุฬาภรณ์ ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครอง ปลัดสำนักงานอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เข้าร่วมประชุม ณ เขื่อนห้วยกุม ตำบลหนองโพนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จัดทำโครงการพัฒนาผู้เรียน การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกแปด โดยได้รับการนิเทศการจัดกิจกรรม ตรวจเยี่ยมจากนางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ณ สกรระดับตำบลทั้ง สิบเอ็ด ตำบล อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับตำบลโนนทอง เข้าร่วมประเทประเพณีอีสานนอนลานตีข้าว วิถีชาวโนนทอง วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และร่วมกิจกรรม วิ่งเพื่อสุขภาพ เลาะลำพรม ชมภูคิ่ง ครั้งที่ สี่ ณ ตลาดประชารัฐคนพรมต้องชม ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และได้เข้าร่วมประเพณีอีสานนอนลานตีข้าว กิจกรรมสาธิตการทำริบบิ้น และข้าวจี่สาวบ้านแต้ ณ ตลาดประชารัฐคนพรมต้องชม ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ในเวลาต่อมา นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับตำบลโนนทอง เข้าร่วมพิธีเปิดงานโครงการประเพณีอีสานนอนลานตีข้าว วิถีชาวโนนทอง ครั้งที่ เจ็ด โดยนายธงชัยโอฬารพัฒนชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ กล่าวเปิดงานและเป็นประธานทำพิธีปลงข้าว พิธีสู่ขวัญข้าว ณ ตลาดประชารัฐคนพรมต้องชม ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลบ้านเป้า เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชุมชน เทศบาลบ้านเป้า ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร ร่วมกับเครือข่ายสังเกตการเลือกตั้ง เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมอบรมให้ความรู้เครือข่ายสังเกตการจังหวัดชัยภูมิ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชัยภูมิ ณ หอประชุมใหญ่ ซี พี อาร์ ยู Hall มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ตำบลนาฝาย อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นำโดยนางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ณ นาฝายคันทรีแอนด์รีสอร์ท อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลบ้านเป้า เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ เทศบาลตำบลบ้านเป้า ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลบ้านหัน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ร่วมกับส่วนราชการ ประชาชนตำบลบ้านหัน กิจกรรมงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพนิดาพลธรรม ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ได้มอบหมายให้นายวิไลคำป้อง ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเสกสรรสวัสดิ์ศรี นายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระไกรสิงหนาถ ชั้น สอง ที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ และได้มอบหมายให้นายชัยวุฒิทองดี บรรณารักษ์ นางประกาศิตาบูรณถาวร ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม เรื่องการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ในวันศุกร์ที่ เก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ